สวัสดีครับ ระหว่างห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็ จะมาหว่านแหบ้านน้อยนะครับ นี่ เขาขายบัตรกัน บัตรราคาละ100เดี๋ยวจะหา ที่ลงให้ดูนะครับ เขาร้องกันโอ้โหหลายบ้านเลย ไม่มีปลาใหญ่เลยนะครับ
ไปตั้งเจ็ดเชือ
โอ้นี่นะครับ พี่เปาพี่เปา
หยุดแค่ไปกาวะไม่ต้องบิซอเจอบิกาวะ เดี๋
เดี๋ยวคอยดูปลาเขาแล้วกันนะครับ ตอนนี้แหยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับ นี่ดูเขาหว่านกันอยู่ หัวหน้า หัวหน้าไหลนะเอ็งบอกหัวหน้า
พูดมันเอาไอ้กาแก๊บไป
ไหลเอ็งบอก โอ้นั่นนะครับ ถามดูภาษาสวยแล้วว่าได้ไหมก็ไม่ได้กันเลยนะครับ
บ้านน้อยมีแต่ปลาน้อยเหรอ
สมฉายาชื่อบ้านนะครับบ้านน้อย ปลาน้อย อาจจะมีปลาใหญ่นะครับแต่ยังไม่โดนนะครับ เราก็จะบุกกันต่อ จะตั้งขาตั้งกล้องตรงนี้เลยเหรอครับนี่ เนี่ยเอ้า ขอหน่อยครับเอ้า ครับครับ
โอ้ยแกบึงกา บึงกาหนอกน้ำน้อยไม่เห็น ชื่ออะไร
โอ้ย อ้าว ฟาวเลยนะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ 3,000 กว่าคนนี่ ถ้าบวกลบคูณหารก็ลบอยู่ประมาณ 2,900 จะเหลือ100 กว่าคน ไอตอนมา 3,000 นะ พอหวานทีก็หนีกันหมด
ไปด้วยมันที่ให้ผมมันจะกินบ่ได้วะ
เดี๋ยวไปเขาใช้ เขาแค่ตื่นมวยที่เตมองไง
แบบนี้ดิ
ไหน ไผได้ปลาเข้าบ้างเออในเด้อ อ้าวนับบินครับนับบินคนเดิม เพิ่มเติมคือซึมซึม เอ้า เป็นไงครับเป็นไงครับ ได้ลูกกลับมาเหมือนเดิม
เฮ้ยมาเยอะเลย
ยังได้ลูกแหกลับมาเหมือนเดิมนะครับ <laughs>
สาวโจแม่นไปสิค่ะ เฮ้ย ค่ะค่ะ
อ้าวพี่เปายังได้ตัวนะครับนะ
โอ้ยปลาเซเอสนี่ปลาเซเอสนี่
ตัวหนึ่ง
โอ้ยปลามันท็อปแล้วนี่ เอาแค่นี้เอาที่บ้านก็ได้มั้ง คงไม่ตั้งกับพื้นแล้วนี่
เดี๋ยวจะคอยให้ดูตัวเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคอยก่อน คอยก่อนว่าจะได้ไม่ได้ทำไม่ได้เดี๋ยวผมก็ถ่ายลงแล้วครับแต่ตอนนี้ผมขอลงน้ำก่อนร้อนมากเลย
โครงการอ่อนดีแล้วพ่อมา
เอาละครับตอนนี้ เห็นทางนี้เขาได้ปลากระโห้แล้ว เดินมาดูกันหน่อยครับ โอ
โอ้นี่พลาพ่อเนาะ
้ หัวหน้า ขอดูหน่อยครับโอ
ไปจะก่อนไปทำงาน้ดีพลาพ่อไป แอบไปเตาแอบเฮ้ยเคลียงนะไป
เด็กจะโต้ครับนี่
บินได้เตา แก แอบซอสที่นอนแสงเดือ
โอ้
5 โล
โอ้โหกันแล้วครับ โหบ่มีป้า ขอถ่ายเบิ้งนะครับโอ้ โอ้อยู่ประมาณ5 กิโลนะครับ เขาเริ่มโหกันแล้วเด้อครับเด้อโหบ่มีป้าแม่ เอาไปลุ้นกันต่อแล้วครับบัดทีนี้หมานบ่ครับ <laughs> เนี่ยถึกอยู่ครับเนาะ พ่อใหญ่ระวังปลาออกเด้อครับเด้อ นี่ของพ่อใหญ่เด้อครับเด้ออู้ <laughs> มันๆครับพ่อใหญ่ เขาได้กระโหแล้วเฮาเอาปลาเก๋าเนาะ
ไปยังคอยได้
แต่บ่เก๋าซ้ำประยุทธ์ดอก <laughs> ประยุทธ์นี่เก๋ากว่า8 ปีแล้ว
เอาประยุทธ์เอาประยุทธ์
<laughs> เอาเบิ่งกันครับบัดทีนี้
ห้ามด้วยวะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยสำในเบอร์แอมเราไว้เหตุการณ์เลย
เอานี่แหละครับ
ห้ามด้วยวะ
น้าบินหวานลงแล้วนี่ พี่เปานะครับพี่เปา
บ่ได้ซื้อวัดนี่
ว่าสิบอกบ่ซื้อก็โอ้ย ย่านเขาว่า <laughs> ก็เลยซื้อน้ำเขานะครับ100อย่าลืมเด้อครับเด้อบัตรซื้อมือนี่100นี่บงหวานได้ยันปีหน้าเด้อครับเด้อ <laughs> 100อ่ะหวานได้ยันปีหน้า บ่มีป้าเพิ่นว่า
ไอ้กูแต่ปลาโมนเดินบ่ มองดูว่า เราอยู่ได้ไปเลยเดี๋ยวทง
ที่เราบึนกาแกอย่างพื้นฮัลโหล กะโฮกะโฮ ปลากะโฮ
กะโฮนะกาม
ไอ้คือ กา แทบปลาสุให้เรา นะนะ กะ หือ
กะทัง
เดี๋ยวไปแม่นกะจ้ะ กะโฮเอ้ยคือน่ะปลาที่กะได้ปลาหรือเดิมไหม โมที่ปลาหรือเดิมไหม สมือมา เออ
สวยเศร้า
อ่า
เราอยู่ทางหน้าก็ต้องวอลาวไทยนี่ ไปเราไปเรา
อืม
เนี่ย
เอ้าว่าถือเด้อครับ
ไปดำดำเดินดำอยู่อะไรเราไปก็ดำเดิน
อ้าวเดี๋ยวสิหาว่านคือกันแหละครับบัดทีนี้ เอา สายมุดเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย ดูคุณพี่นี่นะครับ โอ้โหตะเพียนป่ะครับ
ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนไซส์นี้2 โลได้นะครับ โอ้ ดูคุณพี่โอ้หมาเลยนะครับนี่ไม่รวมปลาเล็กนะครับนี่
ไม่รู้
ครับ อ้าวดูพี่เปานะครับนะว้ายปลากระเป้า
ปลาลิ้นหมานี่
โอ้ปลาลิ้นหมา โอ้ ตะเพียนนะครับ เดี๋ยวมาดูปลาลิ้นหมาฝั่งนี้ก่อนนะครับโอ้
อะไรวะ
ว่าจะหวานแหกับเขาซะหน่อย
นี่ปลาอะไรปลาลิ้นหมานี่ นี่
อ้าว ไม่เคยเจอก็ต้องเจอนะครับนี่
ปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมา ไอ้นี่นะครับ
กระดุกกระดิกได้เอือ
เดี๋ยวปลาสุให้กอดโดบ่ละนี่
ไอ้ก้อนดอแต่ไป ไอ้อะ
ทางมัน
เนี่ยในก้อนไอ้ก้อนไอ้นี่
โอ้ยอย่าจับ
อยู่แต่เวอร์เราเล่นอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวเราเล่นไปเล่นนี่
ยากจัง
เราเล่นนี่ ถึงมาเยอะ ไปการตาจอ ปลาในนางก็ อี ข้างโต๊ะมั้ง ข้างนอกเราโอดึมให้กูต้อมให้วุ่นนี่ ไปทะเลเยอะเนาะ
โอ้ ส่วนมาก
นี่ตอนแม่ตอนละ
ที่โดนขายนะครับ ที่เห็นนะ จะเป็นแหเอ็น
นี่ถึงแล้ว
โอ้ย
มองกองเล่าฮะ
เอาอีกแล้วเจ้าเดินมาครับเจ้า เอ้าปลาเขา โอ้ย โอ้โหเตะสหานาวะ ฝั่งนู้นได้ปลาเขาอีกแล้วนะครับ โอ้โห
เดือไปแต่
เอ้า
นี่
ครับ
ผมเชื่อให้นี่
อ๋อครับ โอ้โหเขาได้ปลาเขากันแล้ว โอ้ ติดตาม พี่เจ้าเดิมนะครับที่ได้กระโห้
ป้าบางเนี่ยมันอยู่
ปลาเขาอีกแล้วครับ
เบื่อเรา ไปเหรอ กดปวดมันนี่ก็เลย
แน่บงแล้วบงตั้ง บงตั้ง
ใจเย็นใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งปล่อย
เอาให้เขาไงให้เขาไทยก่อนให้เขาไทยก่อน
พี่คนเดิมเลยนะครับที่ได้กระโห้ แต่สู้ประยุทธ์ไม่ได้นะครับประยุทธ์ใหญ่กว่า <laughs> ประยุทธ์ใหญ่กว่านะครับ โอ้นะครับพี่คนเดิมนะครับได้อีกแล้ว
ภาวะที่ประมาณ5-6 โลเนี่ยนิ่ง
อ๋
กำลังซอโจน้อย
อ๋อครับ มีตามาบอกอีกแล้วนะครับว่ามีคนได้ปลาเขาอีกแล้ว 5-6 โล แต่ไอ้ผมนี่มันคงวิ่งไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าจะให้วิ่งรอบบ่อ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องเอาบ้างแล้วทีนี้ เจอของผมบ้างทีนี้ ครับถ่ายแล้วครับขึ้นได้ป่ะเข้าถ่ายแล้วครับ ครับ ครับ เอา ตอนนี้ปลาเริ่มตกใจแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมองนุ่นกับปลาเข่า 5-6 โล เอ้า เดี๋ยวผมสิหาวานบ้างแล้วป่ะที่นี่ แล้วคอยดูกันต่อนะครับเผื่อจะมีใครได้ตัวใหญ่กว่านี้ในแถบนี้นะครับถ้าแถบอื่นผมคงวิ่งไปไม่ไหวหรอก โอ้ยตอนนี้ก็ เริ่มหมดแรงนะครับหวานริมไม่ค่อยโดนตัวเลยนะครับส่วนมากจะได้อยู่แถวตรงกลางนี่ นี่พี่เปาดูนะครับไม่ค่อยได้ตัวเลย อ๋อ ได้นิดหน่อยตัวเดียวสองตัวนะครับ แถวตรงกลางนี่โอ้ย
นั่นแหละตัวหนึ่ง
โอ้นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ยริม
ใหญ่สุดในบรรดา
นี่นะครับ นี่นะครับใหญ่สุดในบรรดาตระกูลปลานี้ แต่ที่ใหญ่สุดจริงๆนี่ก็คือปลายุทธเหมือนเดิมนะครับนี่ <laughs> ปลายุทธนี่ใหญ่สุดจริงๆในช่วงนี้ต้องให้เขาเลย โอ้ยดูนะครับนู่ โอ้ยดูนะครับนู่ เขาได้ปลานู่แถวกลาง ครับ โอ้ดูนะครับนะ เขานี่ปลาแถวตรงกลาง ปลามันอยู่กลางนะครับเราอยู่ริมนี่ โอ้ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูหนู น่าครับเห็นกะละมังไหมครับกะละมังแดงนะ ไอ้นี่เขาถอดปลาตั้งแต่ 10:30เลย
ไปมีกังโจนตุ้ม
ดูมีแต่คนเขาถอดปลานะครับโอ้โหไอเรา
ถอดแห
ถอดแหเนี่ยครับ ไว้ <laughs> สู้ต่อไปเนาะ แต่ปันดีแลเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะ ลงเหมือนเดิมนะครับ สู้ต่อไป ไอช็อตใหญ่ๆนี่ ที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็มี 2-3 มั้งครับแล้วก็ที่เขาให้ไปถ่ายก็โอ้โหเดินไม่ไหวนะครับมันอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ จะลอยน้ำไปก็โอ้โหยังไงอยู่ เพราะว่าผมก็หว่านเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยตามชมตอนต่อไปนะครับนี่ ผมก็จะขอหว่านแหต่อแล้วกัน ดีครับตอนนี้ก็โอ้โหร้อนอย่างมากเลยครับ หว่านโอ้ยได้ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ นี่ โอ้โหเพิ่งได้แค่นี้นะครับกับบัตร100นี่นะครับ กับบัตร100คนอื่นเขาหมานอยู่แล้วครับ ไอเรามันไม่หมานเองแล้วมั้งครับนี่ นี่ครับ ดู เดี๋ยวจะลองสู้ต่ออีกสักหน่อยนะครับ
ลองสู้ต่อซึเอาละ
แต่คนมันเริ่มกลับกันหมดแล้ว
ได้กี่ตัว
ได้ไม่คุ้มค่าบัตร แล้วเจอกันใหม่แป๊บหนึ่งนะครับขอสู้อีกสัก10 นาที อันนะครับโอ้โหปลานี่ผมก็ขอยอมแพ้แล้วกันนะครับ ในเมื่อไม่มีแพลงตรงกลางอย่างเขา อย่างเงี้ยครับ แถวริมมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ คนอื่นเขาก็อาจจะได้อยู่นะครับในริมไม่ใช่ว่าไม่มีปลานะมันก็มีนะ แต่ผมมันไม่ได้กันเองอะ นี่เลยครับ FC เหมือนเดิมบัตร100ก็ซื้อนะครับนี่บัตรนี่ <laughs> เดี๋ยวหาว่าไม่ซื้อ
ไม่ได้เอาไปเยอะตัวมันเน่า
100ก็ซื้อนะครับไม่อยากเอาไปเยอะกลัวปลามันเน่า ขนาดอยู่กลางเขาก็เริ่มไอ้นี่กันแล้วนะครับ เริ่มกลับกันแล้ว ก็เหมือนมาเล่นน้ำ หน้าร้อนกันแล้วครับ เนี่ยครับเขาเริ่มเอาแพขึ้นกันแล้วนะครับ แต่ก็มีช็อตใหญ่ๆที่เขาได้กันดูอยู่นะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับแต่ผมอาจจะเดินไม่รอบสระเท่าไหร่ครับ มัน ไม่ไหวมันไกลมันร้อนด้วย ก็แค่นี้แหละครับ
ดีนะดีนะนี่
100เท่าที่เห็นเนี่ยแหละครับ
ตัวช่องไหนจังหวะนั้น